สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้นะครับผมของโรงแรม Mandarin Oriental นะครับผม ตาย เป็นโรงแรมในฝันของ Bryan Tan ชอบ วันนี้นะครับผมเป็นโอกาสพิเศษนะครับผมที่เราจะมานอนที่นี่ 2 คืนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศแล้วก็ ยินดีต้อนรับครับผม 2 วันที่เราจะอยู่ใน Mandarin Oriental เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผม
ใช้บริการเป็น pressing คือรีดผ้าได้เลย
ครับ
3 ชิ้นฟรีนะครับ พร้อม streaming Wi-Fi นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขอเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมล address เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องนะครับ แล้วก็เป็นpassword ที่สร้างขึ้นมาได้เองเลย
อ๋อ ตรงนี้เป็นกระจกคุณผู้ชมก็เลยดูแบบ Oh my god Oh my god เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ซิโรโคอยู่ข้างบนนั้น เอาเตียงแบบนี้นะที่บ้าน เมื่อก่อนไม่ได้เป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่ตั้งแต่แบบขายพวกของลักชูขึ้นมาเนี่ย คือแบบจะกรี๊ดอะไรความเป็นคลาสสิกแบบนี้มาใส่แมสอยู่ตลอดเวลาทำไม คือจะกรี๊ดความเป็นคลาสสิกแบบนี้มากคุณผู้ชมห้องน้ำ Bryan Tan คล้ายๆแบบนี้เลยถ้าเรา นี่คือแบบมาจากหัวหินแล้วก็มาเลยนะมาดู detail ของ texture ต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมอนผ้า canvas นะครับ โซฟาจะเป็นแบบโซฟาฟูกนะครับ โต๊ะนะครับผมจะมีแบบเหลือบมุก detail คือดีมากค่ะคุณผู้ชม ทุกอย่างจะใช้ reflect คือชนะกันที่ detail จริงๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีลายก้อนเมฆที่ลอยขึ้นมาเป็นลายไทยแบบนี้ ขออนุญาตจับ จะขออนุญาตทำไม ตัวนี้เป็นเหมือนแบบโลหะนะฮะ จัดแสงได้แบบว่าสวยงามนะครับ ใส่ชุดนี้ลงไปดินเนอร์ที่อันนี้ละกันไหนๆก็ไปหัวหินแล้วนะครับ ไม่ได้คิดวางแผนว่าจะมานอนที่นี่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเห็นพี่ออมชวนมาก็เลยแบบว่า เอ้ย <coughs> ลองดูแล้วกัน ครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งแรกนะฮะ อาจจะมีครั้งต่อๆไป <laughs> เพราะว่าล่าสุดคือเป็น member เรียบร้อยนะครับผม เอาลูกชายคนเล็กมา ลูกชายคนโตไม่มา
แล้วถ้าจะใส่แคปซูลก็เปิดโยกตัวนี้ขึ้น ตรงนี้จะเปิดนะครับ รอให้ไฟหยุดกระพริบแล้วก็เลือก อันนี้คือเข้มข้นสุดครับนิดเดียวแต่ว่าเข้มข้น
โอเค ครับ
อันนี้ครึ่งถ้วย อันนี้เต็มถ้วยนะครับ
โอเคครับผม
สีน้ำตาลนี่เข้มสุดนะครับ
Oh my god เดี๋ยวค่อยมากินไม่กล้ากินอ่ะ <gasps> เป็น white chocolate ขออนุญาตรีวิวเตียงหน่อยนะครับ texture ผ้าดีมาก หนามาก หมอน Oh my god ต้องหลับแบบตาย Lemon Grass Tea นะครับ เป็นน้ำตะไคร้ หอมตะไคร้มาก ทานขนมหน่อยนะครับ Secret Pearl นะครับ อันนี้ตั้งชื่อเองนะ มีมากระฮองที่เป็นสีทองอยู่ตรงนี้ด้วย จะซูมอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่ของจริง
เป็นของกิน หวานๆแบบธรรมดา แต่เขาจะมีความกลิ่น มีความไข่ไข่อยู่ข้างใน แล้วก็จะมี glitter สีทอง อุ๊ย อันนี้กินได้เลย อ้าว นึกว่ามันกินไม่ได้ เป็นช็อกโกแลต ซิงค์นี้มีไว้ใช้นะครับผม แล้วก็ซิงค์นี้ไม่ใช้เอาไว้โชว์นะครับ นานๆที่จะใส่สูทเอ๋ ได้แต่กระเป๋าเข้ากับสูทเลยนะ แมสนะครับผม พี่ณะแห่ง Miss Universe Thailand นะครับผมให้มานะครับคุณผู้ชม ไข่มุก แบบบาโรก Emerald Cut สวยมาก และนี่คือ คอรันดัม เม็ดใหญ่เบิ้งมาก คุณแม่ โอ้ไข่มุกอันนี้สวย โห อันนี้จระเข้แบบ โอ้หนังจระเข้ฟอกฝาดนะครับ สวยมากอ่ะ
ลานองมองดี
ลานองมองดี ลานองมองดีนะครับ
เป็นแคว้นหนึ่งของ ฝรั่งเศสเป็นแคว้น
เอาเป็นแคว้นหนึ่งของฝรั่งเศสนะครับผมเอามาตั้งเป็นชื่อห้องอาหารเป็นร้านอาหาร ห้องอาหารฝรั่งเศสนะครับ จีบแล้วกัน โหโคมไฟเป็นวิวของปารีสนะครับ
นี่ ไฮดรอลิกนะ
หมุนหมุนไฮดรอลิกหมุนหมุน by ออมนะครับ by ออมดูเซีย อันนี้เป็นอะไรนะครับพี่ออม
ลืมไปแล้วเข้ามาไว้ไปแล้ว
ชีสแครกเกอร์อะไรสักอย่าง อืม อร่อยมากเลยครับ
จะเป็นส่วนของเนื้อเนี่ยครับ
เนื้อในนกพิราบ
นี่
ครับ
ปีชงเนี่ย
เป็นเมนเหรอ
ใช่เป็นเมน มันมาทำอะไรอะครับ
พี่ออมก็ไม่กินพี่ออมก็กินไม่ได้อีก
นก ไม่เคยกิน
แล้วกินได้ไหม
ก็ลองเอามาลองได้ โมเดลเล
เนื้อลูกวัว
เดี๋ยวจะเอาสองอันนี้เลย นกด้วยเนื้อด้วย
เอาเนื้อลูกวัวแล้วก็นกแล้วกันเนาะ
อืมอืม
ได้เลย
อืมอืม
เอาสองมีคาเวียร์ด้วยเหรอครับไข่ปลา
มีมะนาว ใช่เป็นคาเวียร์ผมจะเสิร์ฟด้วยกันกับไข่หอยเม่นนะครับผมแล้วก็มี
อือฮึ เอา
potato cream กับ crystal caviar
เอา
ใช่ครับ
คาเวียร์ปุ๊บเอา
ครับได้เลย
ครับ
อันนี้คือประเทศฝรั่งเศส
แคว้นนอร์มังดี มันเนี่ยครับประเทศฝรั่งเศส
แล้วก็อันนี้คือ
นอร์มังดี
แคว้น นอร์มังดีอยู่ตรงนี้
ตัวนี้เขาจะเป็นตัวของ tartlet นะครับ จะเป็นตัว strawberry tart นะครับ เสิร์ฟคู่กับ mango salsa แล้วก็สำหรับคุณชายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ poached razor clam นะครับ เป็นหอยหลอดจากฝรั่งเศสนะครับผม เสิร์ฟคู่กับตัวของซูกินี่แล้วก็ tomato นะครับ
อืม
ผมขออธิบายด้านล่างเลยนะครับ
ครับ
ตรงด้านซ้ายมือของคุณลูกค้าที่ไม่ทานซีฟู้ดนะครับ
ว้าว
ตัวนี้เขาจะเป็น tartlet French bean นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้านล่างเขาจะเป็นฟัวกรา mousse mango chutney แล้วก็เป็นผงกาแฟนะครับ
ครับ
ส่วนอีกตัวนี้ของคุณผู้ชายจะเป็นตัวของ Smoke Eel นะครับ glaze มาด้วย herb จากฝรั่งเศสแล้วก็เป็น egg yolk gel ครับ
อืม
Enjoy นะครับ
เกือบกินแล้วนะข้างล่างเนี่ย นึกว่าข้าวแต่จริงๆมันคือเกลือถ้าตักเข้าปากปุ๊บนี่คือ มีความหนึบ ความมัน ก็จะมีความแบบเข้มข้นของอาหารทะเล จะมีกลิ่น herb แต่ไม่แบบไม่มีรสมันกลมกล่อมอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันจะมีกลิ่นของหอยอ่ะที่ชัดเจนมากเลย ปลาไหล <gasps> อันนี้น่าจะกินทั้งคำได้เลย ตัวแครกเกอร์คือหอมมากคุณผู้ชม มีความเค็ม จะได้กลิ่นลมควันนะครับผม เป็นแบบกลิ่นลมควัน smoke ตรงนี้เขาเป็นมูส ที่มีฟัวกรา texture จะคล้ายๆกับมากะฮอง ที่มีฟัวกราอยู่ข้างบน แต่ว่าจะกินยังไงให้มันไม่เลอะ เพราะมันเป็นชั้นอะ
ต้องปาดเลย
มันเป็นชั้นเยอะมาก ของพี่ออมเลอะเวอร์
เห็นปะ
อืม อืมเนยอร่อยมาก ขอชิมเนยที่มี
อะไร
สาหร่าย อันนี้เป็นเนยที่มีสาหร่ายคุณผู้ชม ต้องเพิ่มขนมปังเพราะว่าเค็ม อันนี้เป็นคริสตัลคาเวียร์นะครับ คริสตาคาเวียร์
งามเนาะ
คือเขาละลายในปากอะ แล้วคือปกติคาเวียร์จะเค็มหน่อยเนาะ ตัวนี้คาเวียร์ไม่เค็ม แล้วก็ ตัวซอส คือมันลงตัวอะมันได้กลิ่นหอยเม่นแบบ ชอบ ไม่คิดว่ามันจะลงตัว พอกินไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันมีคุณค่าทุกคำเลยอะ เพราะว่า ไข่หอยเม่นกลมกล่อมมาก fresh มาก แล้วก็ตัวคาเวียร์แบบไม่เค็มอ่ะ วันเกิด
Thank you.
Thank you ขอบคุณมากนะคะ ร้องเพลงวันเกิด ย้อนหลังนะฮะ3 เดือน วันเกิดกินอยู่กับที่บ้านกับคุณแม่นะฮะ ตอนนี้เราก็มามีความสุขอีกแบบหนึ่ง กลิ่นนกจะชัด ชัดมากนะครับ คล้ายๆกับกลิ่นแบบเนื้อวัวเลยอะ เดี๋ยวลองชิมลูกวัวนะครับ ตัวนี้ซอสเขาจะเป็น mushroom sauce นะครับ สเต็กลูกวัวกินง่ายมาก นุ่มแบบเบอร์ล้านอ่ะ แล้วซอสหอมมาก คือของมันอยู่ในปากอะแล้วชอบป้อนแบบป้อนต่อ เรากินอย่างอื่นอยู่ในปากเขาจะเอาอย่างอื่นที่แบบ ที่เรายังกินไม่ได้อยู่อะจะเอามายื่นใส่ปาก อันนี้โต๊ะอะไรอะ คือจะบอกว่า Happy Birthday กันเกือบทุกโต๊ะเลยอะคุณผู้ชมเหมือนวันเกิด คือมาฉลองวันเกิดกันแบบ เยอะมากที่นี่แล้วช่อดอกไม้ใหญ่มากอะเท่า chandelier อะไร
เรารักกันตลอด
อ๋อ ส้อมจิ้มปาก ว้ายเป็นเชอร์เบตเหรอ ว้ายเป็นไอศกรีมเหรอ เปรี้ยวดีจังเลย เป็นแบบบางๆ แต่อันนี้ไม่บาง ทานคู่กับไอศกรีม มีความเปรี้ยว มาก ต้องกินกับดาร์กช็อกโกแลต เปรี้ยวมาก เช็คบิลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นโต๊ะสุดท้ายนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วขอบคุณพี่ออมมาก ๆ เลยนะครับ ที่ปิด ทั้งฟลอร์นะ
ขอบพระคุณมากครับผมนอนหลับฝันดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ